บอกอาจารย์โจ้ขึ้นไปดูค้างคาวกันข้างบนไปไหมฮะไม่ไป ขาไม่ดีครับผมถ้าขาดีผมไปแล้ว ไม่เหลือ ไม่ไปเลยต้องลาแวะไปดูถ้ำม่วงครับแล้วอย่าลืมครับมีอู่ต่อเรือซ่อมเรือ ไม่น่าเชื่อไปอยู่ที่ขุนเขาหินปูนครับที่วัดถ้ำม่วงครับแล้วบ้านลำพาดเป็นบ้านที่กำเนิดต้นตะเคียน ลากเอาไปทำเรือพิจิตร บ้านตะเวลด้วยตะเวล โพธิ์พระธาตุตัวนี้ไปจากบ้านลำพาดน้ำมะปรางถูกต้องครับเพราะพิษณุโลกนี่2 ใน 3เป็นภูเขาครับปีต้นตะเคียนอุดมสมบูรณ์ดังนั้นเรือยาวในเขตลุ่มน้ำนั่นลุ่มน้ำโยมลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำป่าสัก75%นำไม้ตะเคียนจากที่โลกไปขุดทั้งสิ้นครับมีความภาคภูมิใจป่าบ้านผมหมดไปแล้ว ครับเราดูเรือคู่เลยครับเชือกนี้ครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยเขียนตัวเบลอไว้ข้างวัดเลยสอนทองได้ไม้จากป่าละพาด100%หมดเวลาครับคู่นี้อะไรกันอะไรครับ
เที่ยวนี้จะเป็นสิงห์ปทุมจะอยู่ในร่องน้ำแดงธิดาแม่น้ำหอมครับจะอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือเที่ยวที่22ครับ
คู่นี้แข่งกันเพื่อขึ้นเป็นจ่าฝูง
ถูกต้องครับ
จ่าฝูงหมายถึงว่าคะแนนตอนนี้เท่ากันแล้ว
ครับ
โอ้
พรพิพัฒน์มือวางจากจังหวัดพิจิตรใช้มือวางที่เรียกว่าน่าจะเป็นเต็งสองก็ได้ในสนามวันนี้ถ้ามิฉะนั้นแล้วเรือสิทธิ์หลวงพ่อบอกว่าเก็บแรงไว้พากับเรือลำอื่นเที่ยวต่อไปก็น่าจะดีกว่านี้แน่นอน
ต่างคนต่างเลยจะต่อครับเชือกไฟพายบริการเขาเรียกว่าบริหารการหายใจมากันเรื่อยๆครับแต่เพื่อให้เรือนั้นไหลเข้าสู่เส้นชัยให้พอดีกับเวลาที่กำหนดไว้นั่นก็คือพรพิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลครับร่องน้ำประคองดึงกระโตกประคองเข้าไว้ไม่ให้ในนามของศิษย์หลวงพ่อราชาวดีนั้นไล่จี้จี้ขึ้นมาครับ
ก็ทีมงานของนี่นะครับติดหลวงพ่อราชาวดีครับเป็นน้ำแดงค่อยพยายามครับตอนนี้รู้ตัวว่าเรือเยอะมากก็ค่อยๆขยับขยกก็ทีมงานของเรือพรพิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลก็ค่อยๆดึงโยกตามสไตล์ทีมงาน ค่อยๆขยับนำขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ก็ถือว่ามาเจอกันแบบนี้นี่ก็เรียกว่ามันยังไม่ถึงหรอก สำคัญก็ต้องเก็บเรี่ยวเก็บแรงฮะรู้เขารู้เราครับแล้วก็ค่อยๆพากันไหลเข้าเส้นชัย